เกาหลีใต้แหกหน้ากัมพูชาต่อหน้าที่ประชุม ASEAN กัมพูชาได้แต่นั่งจิกนิ้วเกร็งกัดฟันส่ายหัวยอมรับสภาพครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเมื่อประธานาธิบดีอีแจมยองของเกาหลีใต้นะครับได้ร่วมประชุมกับประเทศ ASEAN ครับในการประชุม ASEAN บวก 3 เมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยเขาได้กล่าวในที่ประชุมนะครับว่าเขานั้นมีความกังวลต่อปัญหาอาชญากรรมข้ามพรมแดนเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอาชญากรรมออนไลน์ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนชาวเกาหลีหลังจากมีการเสียชีวิตของนักศึกษาชาวเกาหลีใต้โดยอีแจมยองนะครับได้ยืนยันว่าเกาหลีใต้นั้นจะไม่ยอมลดลาวาศอกเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอกจากนั้นนะครับตัวอีแจมยองเองยังได้พูดถึงเรื่องนี้ว่ามันจำเป็นจะต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและสถานการณ์ทางการทูตเนี่ยจะต้องมีการกดดันอย่างเข้มงวดเพื่อปกป้องและช่วยเหลือประชาชนชาวเกาหลีใต้ที่ตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมนะครับในการประชุมสุดยอดผู้นำ ASEAN บวก 3 ในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีผู้นำ ASEAN ทั้ง 11 ประเทศนะครับแล้วก็จะมีบวกอีก 3 ก็คือจีนเกาหลีและญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นประเทศที่มีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้เป็นอย่างมากแน่นอนแล้วนะครับว่าเรื่องราวและสิ่งที่อีแจมยองพูดถึงนั้นแม้จะไม่ได้เอ่ยชื่อประเทศออกมาตรงๆแต่มันก็เป็นการเหยียบหน้ากัมพูชาต่อหน้าผู้นำประเทศ ASEAN ทั้ง 11 ประเทศรวมไปถึงจีนและญี่ปุ่นอีกด้วยโดยฮุนมาเนตครับนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานะฮะได้มีการพบปะพูดคุยกับอีแจมยองประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ซึ่งเป็นการพูดคุยกันระหว่างประเทศ2ประเทศเป็นการพูดคุยนอกรอบนะครับแต่ในหัวข้อที่เกาหลีใต้พูดนั้นแต่ละหัวข้อนั้นมันพูดถึงเรื่องอื้อฉาวที่เกิดขึ้นในกัมพูชาที่ถูกตราหน้าว่าเป็นศูนย์กลางการฉ้อโกงออนไลน์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่คือคำพูดของเกาหลีใต้เองเลยนะครับโดยทางเกาหลีใต้เองเนี่ยได้แสดงความจำนงที่จะต่อต้านอาชญากรรมข้ามพรมแดนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการฉ้อโกงออนไลน์ซึ่งเป็นหัวข้อหลักในการพูดคุยกันในครั้งนี้โดยฮุนมาเน็ตเองนั้นได้กล่าวต่อสื่อของพนมเปญและสื่อของโซว่าตัวเขานั้นได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะสร้างเสริมการป้องกันร่วมมือกันโดยการกำจัดกีดขวางและต่อต้านอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องที่จะเป็นภัยต่อชาวเกาหลีใต้ทำให้มันมีประสิทธิภาพมากกว่าที่เคยในความหมายนี้นะครับหมายถึงว่ากัมพูชานั้นจะตั้งหน่วยเฉพาะกิจขึ้นมาจัดการเรื่องนี้โดยเฉพาะและจะเป็นการร่วมมือกันระหว่างกัมพูชาและเกาหลีใต้ในการจัดการเรื่องนี้โดยคาดการณ์ว่าหน่วยงานพิเศษนี้จะถูกตั้งขึ้นมาในเดือนพฤศจิกายนนี้เพื่อความร่วมมือระหว่างทั้งสองประเทศในการต่อต้านอาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นกับชาวเกาหลีใต้ในกัมพูชารวมถึงการฉ้อโกงทางเทคโนโลยีด้วยนะฮะก็เห็นได้ชัดนะครับว่า เรื่องนี้เนี่ยฮุนมาเน็ตยอมรับไกลๆครับว่าเรื่องนี้มันมีอยู่ในกัมพูชาจริงๆแต่ก่อนหน้านี้ไม่เคยยอมรับมาก่อนเลยนะฮะคุณผู้ชมครับจนโดนนานาชาติกดดันมากๆมีคนตายในกัมพูชาเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับชาวไทยเนี่ยที่ไปตายในกัมพูชาเนี่ยมันเยอะกว่าชาวเกาหลีใต้ด้วยซ้ำแต่ก็นั่นแหละครับทางกัมพูชาเองก็ปฏิเสธมาตลอดโดยใส่สาเหตุการตายความเห็นของแพทย์กัมพูชาว่าการตายของชาวไทยนั้นเป็นเพราะหัวใจวายบ้างละเป็นเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยภัยธรรมชาติบ้างละพัดตกตึกบ้างละซึ่งจะไม่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์เลยทั้งที่ตึกที่ตกลงมานั้นก็เป็นตึกของสแกมเมอร์ซึ่งเป็นทั้งตึกของก๊กอานและตึกของหลี่ยงพัดนะฮะแต่ก็นั่นแหละครับมันก็ยังคงเป็นผลกระทบต่อชาวกัมพูชาโดยตรงจากคำพูดของฮุนมาเน็ตเองและมันก็สร้างความไม่พอใจให้กับชาวกัมพูชาครับเพราะดูเหมือนว่านายกของกัมพูชาจะยอมรับง่ายเหลือเกินและไม่เคยคิดจะปฏิเสธเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศของตัวเองแต่กลับกลายเป็นว่ายอมรับว่ามันคือความจริงนั่นหมายความว่าการท่องเที่ยวของกัมพูชาจะหดหายไปอีกอย่างมากถ้าหากพวกเขาไม่สามารถปราบปรามได้จริงๆนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันบ้างดีกว่านะฮะว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรกันบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าคนของเราเองไม่ได้ก่ออาชญากรรมอาชญากรรมน่ะมันเกิดขึ้นทั่วทั้ง ASEAN ทำไมตัวเองต้องไปยอมรับด้วยการจัดการอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยมันต้องทำให้ทั่ว ASEAN สิไม่ใช่กัมพูชาที่เดียวคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเป็นเพราะคนของคุณนั่นแหละที่มันเป็นคนโลภต่างชาติก็เลยไม่อยากมาเที่ยวในประเทศของเราแล้วอันนี้เขาชี้หน้าไปถึงฮุนมาเน็ตนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าผู้นำจะต้องปกป้องชีวิตของประชาชนอาชญากรรมที่เกิดขึ้นกับชาวเกาหลีใต้รัฐบาลเกาหลีใต้ไม่มีทางให้อภัยแน่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถึงเวลาของเขมรของเราแล้วที่จะต้องจัดการพวกทุจริตให้หมดทำให้ประเทศของเราเติบโตขึ้นอย่าปล่อยให้พวกโจรเสียมันมาดูถูกเราได้เหมือนทุกวันนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้ารัฐบาลของเราต้องการที่จะกำจัดสิ่งเหล่านี้ไม่จำเป็นจะต้องให้คนเกาหลีเข้ามายุ่งกัมพูชาจัดการเองได้แต่พวกเขาไม่คิดจะจัดการมันตั้งหากเล่าใครจะบ้าไปทุบหม้อข้าวของตัวเองคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเกาหลีใต้นะมันกดหัวเราอยู่มันน่ะพยายามจะทำให้ประเทศของเราน่ะอยู่ภายใต้อำนาจของเกาหลีใต้เห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นเพราะรัฐธรรมนูญของเราน่ะมันอ่อนแอ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าก็เห็นได้ชัดอยู่ว่ามันมีบางคนที่โลภมากๆและคนที่กระทำการเหล่านี้เนี่ยกำลังทำให้กัมพูชาของเราถูกเหยียบย่ำทำให้คนเขมรของเราโดนจูงจมูกเขามองเราเป็นเหมือนวัวตัวเล็กๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเอ๊ เขาไม่ได้เอ่ยชื่อประเทศใดๆนะเขาบอกแค่ว่าจะปราบปรามการฉ้อโกงออนไลน์เขาไม่ได้พูดถึงกัมพูชาของเราสักหน่อยแม่ยังจะตีหน้าซื่ออีกนะฮะความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่าที่คนเกาหลีก่ออาชญากรรมใส่คนกัมพูชาล่ะที่เขาทำร้ายคนเขมรของเราล่ะคนเกาหลีนั่นแหละที่มันเลวแต่ทำไมไม่พูดถึงเลยฉันไม่เข้าใจ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าข่าวนี้เนี่ยออกบ่อยเกินฉันเบื่อแล้วละอย่าออกข่าวแบบนี้บ่อยนักเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าขอแสดงความยินดีกับประเทศของเราด้วยนะตอนนี้ประเทศของเราไม่ใช่สวรรค์ของคนเกาหลีใต้อีกแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเอาละทีนี้ตอนนี้กัมพูชาของเราก็กลายเป็นโจ๊กไปแล้วเรียบร้อยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าได้โปรดด้วยเถอะทำให้มันจริงจังฟื้นฟูหน้าตาให้กัมพูชาของเราด้วยเถอะคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่านี่ถือเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะเนี่ยที่กัมพูชาของเราน่ะจะเปลี่ยนแปลงประเทศของเราเพื่อพลเมืองของเราสร้างเกียรติยศและผลประโยชน์ร่วมของชาติคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าได้โปรดเถอะเชื่อฉันเถอะกัมพูชาไม่ทำอะไรหรอกเขาก็แค่หลอกให้เราดีใจเท่านั้นคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่มีอะไรที่จะแก้ไขปัญหาหลอกลวงในกัมพูชาได้แม้ว่าคนเขมรของเราจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่เพราะพวกเขาทำในประเทศของเราโฉมหน้าที่เสียหายที่สุดก็คือโฉมหน้าของคนเขมรนี่แหละฉันกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้มากๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฝากถึงพี่ๆน้องๆชาวกัมพูชาของเราทุกคนนะช่วยกันเข้มงวดกับเรื่องนี้ด้วยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่มีอะไรที่จะหลอกลวงคนเขมรของเราได้นอกจากคนเขมรด้วยกันเองนี่แหละที่จำเป็นต้องทำคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าได้โปรดเถอะช่วยจัดการปัญหานี้ในกัมพูชาด้วยเถอะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสมเด็จคือนายกของกัมพูชาและคือนายกที่ดีที่สุดคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเอาละเอาเป็นว่าฉันจะรอดูแล้วกันว่ามันจะแก้ปัญหายังไงหลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าโอเคงั้นฉันก็รอดูด้วยอีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับเช่นกันนะฮะบอกว่าแต่ฉันคิดว่าไอ้สิ่งที่เขากำลังพูดกันอยู่นะมันเป็นแค่นิยายหรือไม่ก็นิทานคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอ้าวแล้วบ้านเลขที่2ล่ะไม่เห็นเข้าไปจัดการพวกมันเลยนี่ก็เป็นข่าวสั้นๆและคอมเมนต์บางส่วนที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะฮะส่วนคอมเมนต์ที่เหลือเนี่ยต้องยอมรับว่า IO ล้วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับพิมพ์ข้อความเหมือนกันเป๊ะเลยต่างกันแค่รูปประโยคนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะอันนี้เราก็พออ่านออกนะครับซึ่งส่วนใหญ่ IO เหล่านี้ก็จะมาเชียร์รัฐบาลของกัมพูชาแล้วก็ปฏิเสธว่าข่าวนี้ไม่ใช่ความจริงแล้วก็บอกว่าสื่อที่ออกข่าวนี้เนี่ยคือสื่อที่รับเงินจากฝ่ายค้านเพื่อทำลายกัมพูชานั่นเองนะฮะก็กัมพูชานี่ IO แข็งแกร่งมากนะฮะคือทำงานแข็งแกร่งแต่คุณภาพต่ำมากนั่นเองนะครับก็เห็นได้ชัดแล้วนะครับว่าประธานาธิบดีอีแจมยองของเกาหลีใต้นั้นได้ชี้เส้นตายให้กับกัมพูชาแล้วโดยบอกว่าจะต้องจัดการเรื่องนี้ ให้เกิดเป็นรูปธรรมภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ นั่นก็คืออีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วนะฮะ ซึ่งถ้าหากกัมพูชาทำไม่ได้นะฮะเกาหลีใต้อาจจะมีการพิจารณามาตรการอื่นๆเพิ่มขึ้นมาเช่น การตัดงบเงินช่วยเหลือเงินกู้ต่างๆ รวมไปถึงถ้าหากหนักสุดเกาหลีใต้อาจจะนำกองทัพเข้ามาในกัมพูชาเลยก็ได้เลยครับนั่นแหละฮะสิ่งที่รัฐบาลของฮุนมาเน็ตและฮุนเซนกำลังเป็นห่วงมากๆ คุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ข่าวนี้ว่าอย่างไรบ้างครับ สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไป หรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ